ปีใหม่หน่อยค่ะ มี plan จะแบบไปที่ไหนอะไรยังไง
นะครับมานั่งชมนะคะมินิคอนเสิร์ตกับน้องโตนะคะ
ตอนนี้ยังไม่มี plan เลยค่ะ
นั่งเลยนะคะเข้ามานั่งเลยนะคะจับนั่งได้เลยนะคะ
ที่แล้วชม ไปแล้วเหมือนมีเหตุการณ์อะไรสักอย่างหนึ่งหรือเปล่าคะตอนนั้น
อ๋อปีที่แล้วปีที่แล้วก็ไปนะปีที่แล้วก็ได้ไปแต่ว่าพอดีว่าปีนี้จริงๆตอนแรกตั้งใจว่าจะไปอเมริกา ค่ะแต่ว่าเอ่อ พอดีคุณแม่ไม่อยากเดินทางแล้วเพราะว่าคุณพ่อแบบไม่ค่อยสบายด้วยอะไรเงี้ยค่ะก็เลย
เชิญนั่งได้เลยนะคะเริ่มในแถวกลางได้เลยค่ะ
เดี๋ยวชมคงไปกับเพื่อนๆเองแต่ว่ายังไม่ได้วางยังไม่ได้วางแผนทริปอะไรเงี้ย
มีไหมฮะ
แสดงว่าหยุด
ที่บอกว่าจะ
นั่งเข้าได้เลยนะ
ถูกไหมคะ หยุดรับไม่รับงานช่วงนั้น
ไม่รับอยู่แล้วค่ะเพราะจริงๆคิวเราก็ล็อกไว้ตั้งแต่แรกอยู่แล้วว่าเราจะต้องไม่เราจะต้องหยุดหรือต้องอะไรเงี้ยแต่ว่า ตอนนี้ก็คือให้เพื่อนช่วยกันวางแผนอยู่แต่ว่ายังไม่ได้ confirm ที่ไหน
อืมแล้วจะไปนี่ไปด้วยหรือเปล่าคะ
คงไม่ปีนี้คุณขอบายค่ะเพราะว่ามันมีเรื่องต้องเคลียร์เยอะค่ะที่โรงงานอะไรเงี้ย
แต่ว่าชมมีชวนมีชวนไอ้ป่าชมไปบ้างเปล่าคะ
ก็เข้าใจอะค่ะว่าว่ายุ่งอะไรเงี้ยค่ะก็อาจจะแบบมีใกล้มีทริปใกล้ๆอะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าให้ทิ้งไปนานแบบเป็นสัปดาห์สองสัปดาห์อะไรเงี้ยจริงๆตอนแรกก็คือแกจะไปด้วยกันอะไรเงี้ยแต่ว่า คือโรงงานตอนนี้มันต้องเคลียร์เยอะมากเพราะว่าสร้างกำแพงสร้างกำแพงอะไรกันไว้แบบเยอะถนนอะไรในโรงงานก็พังอะไรเงี้ยเขาคงต้องอยู่เคลียร์
น้อยใจไหมคะเพราะว่าพี่น้องติดงาน
อ๋อไม่น้อยใจหรอกเรื่องเข้าใจได้มันแบบนะคนได้รับผลกระทบทั้งประเทศแค่นี้เองเราได้ไปพักผ่อนก็ถือว่าดีแค่ไหนแล้ว
ไม่ได้เขาดาวน์ด้วยกันอย่างนี้จะมีซื้อของขวัญเซอร์ไพรส์อะไรก่อนไปไหม
อ๋อไม่ซื้อหรอก
ค่ะถึงว่าละครนี้มีคนบอกว่าดอกส้มของพี่แอนอาจจะมีรายชื่อนักแสดงหรือไม่ทราบจริงหรือเปล่า
ไม่ทราบเลย ยังไม่ยังไม่ทราบอะไรทั้งสิ้นก็จริงๆเรื่องยังเท่าที่ชมทราบอะค่ะ ยังเขียนกันไม่ถึงไหนเลย
สำหรับแฟนคลับน้องโตสามารถเข้ามานั่งชมได้เลย
ชมค่ะเหมือนแบบมันมีประมาณว่าพี่แอนจะเป็นลูกของเลยาอะไรอย่างเงี้ยจะได้รับบทอะไรประมาณเนี้ย
หรือว่าอยู่นั่งเข้ามานั่งได้เลยนะคะ
เราแบบรู้สึกไงกับส่วนตัวอะไรเงี้ย
อ่านมา อ่านมา
เออ พี่แอนจะมาเล่นเป็นลูกชมใช่ไหม
เออมันมีข่าวมาแบบนี้
คงเป็นไปไม่ได้มั้งชมว่านะอาจจะต้องไม่รู้เหมือนกันชมก็ไม่ไม่ทราบอะค่ะแต่ว่า คงต้องให้ชมตายไปก่อนหรือเปล่ายังไงไม่รู้ไม่รู้เหมือนกันนะคะก็ยังยังคือตอนนี้กระแสมันเยอะมากอะค่ะแล้วก็ที่มาถามถามกันก็มีแต่ข่าวลือทั้งนั้นเลยก็ยังไม่เห็นว่าจะมีข่าวอะไรอะไรจริงสักอย่างนะเกี่ยวกับกระแสละครดอกส้มอะไรเงี้ย
ค่ะแล้วเรื่องที่บอดแคสต์วางให้คู่กับโป๊ปมีละครคู่กันนี้ที่ชมได้ยินมาบ้าง
ก็ เออเท่าที่ทราบตอนนี้ยังไม่ได้มีเรื่องไหนอะค่ะค่ะ แต่ว่าถ้าเอ่อถ้าสร้างดอกส้ม ภาคสามใช่ไหมคะก็ถ้าคุณโป๊ปยังอยู่ในในเรื่องเนี่ยก็คงต้องเจอกันเท่านั้นเอง
ค่ะเรียกว่าปีหน้านี้มีละครแบบว่าหลายเรื่องหรือเปล่ามีอะไรยังไงบ้าง
เออก็ตอนนี้ที่ confirm ไว้ก็สองสามเรื่องค่ะที่กำลังจะถ่ายค่ะสำหรับครึ่งปีแรกแต่ว่าครึ่งปีหลังเดี๋ยวเดี๋ยวว่ากันอีกที
อืม
ขอถามเรื่องปฏิทินหน่อยค่ะชมเป็นยังไงบ้างปฏิทินช่องสามที่ออกไป
ก็ไม่เป็นยังไงเนาะ ไม่รู้สิยังไงหรอ
งานละครให้กระแส feedback ตอบรับเป็นไงบ้างแบบไหม
ก็โอเคค่ะชมว่าสวยสวยทุกเดือนละค่ะสวยของทุกๆคนสวยหมดค่ะปีนี้ชมว่าหลากหลายดีหลายแนวดี
แต่ของชมดูหวือหวาที่สุดเพราะแบบมีหนุ่มๆอุ้ม
ไม่เห็นจะหวือหวาเลยไม่เห็นอะไรเลยก็ แค่มีผู้ชายมาอุ้มแต่ว่าเสื้อผ้าก็เบามากธรรมดาไม่มีอะไร
พี่น็อตได้เห็นภาพบรรยากาศคะ
เห็นแล้วค่ะ
มีแซวมีอะไรอย่างเงี้ยมีห่วงไหม
โอ้ยไม่แซวหรอกหนักวันนี้ก็เจอมาแล้ว
มีเขินไหมคะตอนที่หนุ่มอุ้ม
ไม่เขินหรอกแต่ว่าสงสารน้อง หนักเข้าใจแล้วมันก็ทรงตัวยากด้วยเราก็ เขาก็หนักแล้วเราก็ต้องเกร็งตัวอะไรเงี้ยให้ท่ามันสวย
อ่ะ